สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่กับ Plunger Roulette ครับ แต่วันนี้กับตอนที่2ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดีกว่า เดี๋ยวต้องพูดเยอะอีก ได้เงินมาเยอะละ กลับบ้านกันดีกว่านะครับทุกคน ไปเอ้ย หยุดอยู่ก่อนนะ ไอ้น้อง ฉันรู้นะว่าแกน่ะผ่านเกมโชว์ของเจ้าหมอนั่นมาได้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าฉันชนะแก ฉันขอเงินทั้งหมดของแกนะ ไงก็เหอะ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ฉันเนี่ยไม่ทำร้ายแกหรอก ไงก็เหอะ มาเล่นเกมกันดีกว่าไหม หรือมีโอกาสอะนะ ไอเกมมีโอกาส ถ้าแกได้ชนะฉัน ฉันเนี่ยจะไม่ยุ่งอะไรกับนาย แล้วก็เงินนายก็จะปลอดภัย แต่หากฉันชนะ ฉันเนี่ยก็จะขอพูดไว้เลยว่า แกอาจจะออกไปโดยไม่ครบ 32 อะนะ ไงก็เหอะ ให้มันแน่ใจเลยกัน ทำให้มันจบเร็วๆกันดีกว่าเนาะ โอ้ย เปิดมาก็น่าเสียใจเลยครับ สู้กับตำรวจครับ สามไอเทม ไป ของดีใช่ได้ครับ ตอนต้นเกมเนี่ย โอ้ ของปลอม1ของจริง2ขอเช็คก่อนเลยแล้วกัน ไม่ใช่ งั้นผมจะกดให้พี่เขาเลย พี่ ผมรับรองได้เลย รับรองเลยว่าเจ็บแน่นอนครับพี่ ติง เออ ปลอดภัยแหละครับพี่ พี่ชายไม่ต้องห่วงหรอก เจ็บนิดหน่อยพี่ชายไม่เป็นไร <laughs> ของปลอม3ของจริง2ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วอ่ะ อันนี้บอกตรงนะ ยังไงมันก็ได้ ชิป แย่แล้ว แย่แล้ว งั้นเหรอเนี่ย แย่แล้วไง แย่แล้ว ไอ้ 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 โอ้ my god แย่แล้ว ตาย อย่าให้ปีศาจต้องรอนานสิ โอ้ยหา ไอ้เอ้ย เสี่ยงดวงวะยังไงไม่ต้องเสี่ยงดวงละ ของจริงหนึ่งใช่ปะเมื่อกี้ของจริงหนึ่งแน่เลย โอ้ของจริงหนึ่งของปลอมสองอ่ะ โอเคงั้นก็ มึงหิวอีกแล้วเหรอไอ โอ้ยชิดเสียงนะโอ้ยมีคนโทรมาครับขอเวลาสักครู่ โอเคเมื่อกี้ขอโทษครับพอดีคุยกับแม่อยู่ เลือดเหลือสองละไงดีดื่มก่อนเลย เอาให้มันหมดวันนี้แหละ ไม่ต้องมีแล้ว พันแผลคือขอร้อง เออขอบคุณ จริงหนึ่งปลอมสอง อยู่ก่อนเดี๋ยวตาย โอ้ยเย่ ในสุดผมก็มีบทกับเขาสักทีไอ้บ้า เองมีเลือดเต็มอะเนาะก็ เอาให้มันเหลือผมเอาให้มันเหลือน้อยกว่าผมนิดหน่อยก็แล้วกันนะคงไม่เป็นไรหรอกนะคุณตำรวจ เหลือเลือดเท่าผมแล้วคุณตำรวจเว้ยเนย อ้าวมีเครื่องจับมาตั้งเยอะเลยนี่ โอ้ เยอะใช้ได้ ผมขอเลือกดื่มแล้วกันรอบนี้ไม่มีอะไรให้เสี่ยง ของจริงหนึ่งของปลอมสองฮะงั้นก็หิวหิวเลยไม่ได้ ชิป ตูจะหิวเลือด ก็ตู้บอกว่าตู้จะหิวเลือดไงไอ้ตำรวจเรนนะ ไงก็คือถึงเวลาแล้วสินะ ของไม่โคตรคุ้มเลย ไอ้ เอ้ย ระเบิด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  เออไอเด็กเปรตเอ้ยมาเลือดเท่าผมหน่อยมา เดี๋ยวพูดนู้นนี้นั้นเลยมาเลือดเท่าผมหน่อยแล้วกัน งั้น ก็ต้องลองหน่อยมา โอ้โหปืนสั่นอยู่เลยนั่นน่ะ อย่างน้อยก็มันก็ให้แน่สักหน่อยแล้วกัน ไม่อย่างนั้นเหรอ งั้นกดอีกรอบกัน มารอบสุดท้ายละ ขอให้มันเด็ดดวงหน่อย เอออย่างนั้นแหละ โคตรบ้าเลย <coughs> ดวงผมนี่แย่จริงๆเลยผมบอกไว้ก่อนเลย ตาที่สองครับ เลือดเท่ากันละ4 item โอเคครับผมขอบคุณที่บอกครับว่ามี4 item ไม่บอกเลยผมไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ ของปลอม2ของจริง1เหรอแล้วผมได้เริ่มก่อนก็สวยดีครับ ผมขอให้มันมั่นใจเลยแล้วกัน โอ้ขอบคุณ <laughs> อึ้ง ไซโยนาระไอ้ตำรวจเวน ปัง เลือดไป2มันมีหิวเลือดมันหิวได้ไม่อะไร มันจับผมอ้อไม่ใช่มันดูทำไมอ่ะในเมื่อมันก็มีแค่ของจริง1ของปลอม2อ่ะ เอ๊ะหรือมันจะมีของปลอมมากกว่า2เหรอ ยังไงผม งงหมดแล้วแดงคือของจริง เขียวคือของปลอมยังไงเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว โอ้ไอเทมนี่มัน พวกมันเนี่ยผิดกฎหมาย ฉันขอลบมันทิ้งละกัน เหลี่ยมไม่เบาเลยนะอ้าย โอเค ไอ้น้อง เลือดเองน่ะก็น่าจะเท่าเดิมแหละแต่ก็ขอหน่อยมา ไป ไซโยนาระเลยนะไอ้น้อง ผมอยากเลือกเป็นบูมากกว่านะอันนี้ความจริง ไม่น้องเอ็งอย่ายิงบูผมก็พอก่อน เออ อย่างนั้นแหละอย่ายิงบูผมก็พอ หิวเลือดมันหิวเลือดผมคาดการณ์ไปแล้วฉะนั้นไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก น่าสนใจ จะไประเบิดได้ไงในเมื่อมันดูแล้ว นี่ผมก็เหลืออันสุดท้ายละ กดระเบิดไปเลยแล้วกัน ขอที่ดูหน่อยครับไอ้ ไม่ขอบูได้ไหมอ่ะ ของจริง2ของปลอม1ฮะ ไอ้ก็โกงเกิน เสี่ยงดวงเลยแล้วกันมา เสี่ยงดวงถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงที่ดีมันเหลือเลือด3ครับผมจะไม่กล้าเสี่ยงดวงอีกต่อไปแล้วมั้ง ขอร้องอย่ายิงภาพแผลผม ไอ้ยิงอื่นไปเลยอย่า ไอ้หำเล็กเอ้ย มึงนะมึง ขังตัวเองเลยไป มารอบแรกผมขอกดสิ่งหนึ่งหน่อย คุย เลือดเหลือเท่ามัน ขอจะยิงฮิวเลือดผม ครึ่งกลางๆว่ะ ระเบิดอัดหน้าเองไปเลยไป หิวเลยก่อนไม่ไหว บู2ปลอดภัยสุด กดน้ำโค้กอันนี้ไปเลย ขอเสียงแล้วกัน ไม่น่าเสียงเลย เออ <coughs> ช่างมันเถอะ ยิงอย่างอื่นได้ครับแต่อย่ายิงผ้าแผลผมขอ ไอ้สัตว์นี่แม่งไม่เชื่อฟังเลยเนาะ โอเคถึงตาตัดสินของเองละ อันนี้ไม่ใช่ผมยังเหลืออีกอันเนี่ย บอกแล้วมันจบตรงนี้แหละไอ้ตำรวจเวร ถึงตาที่3ครับตาสุดท้าย ฉันน่ะก็เป็นได้แค่ตำรวจปลอม สิ่งผิดกฎหมายน่ะคงจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปนายน่าจะรู้ดีนะ เริ่มมันละแต่ผมอะไม่เริ่มมันเริ่มหัวร้อนแทนเอ้ย ยิงไอเทมตัวตลอดเลย ไอ้นิกนี่ โอ้ มองแบบนี้ก็สวยงามดีครับรออะไร มันมีที่ฮิวเลือด2ฉะนั้นมันจะฮิวเลือดให้เลยอัตโนมัติฉะนั้นผมจะทำให้ที่ฮิวเลือดมันจะหมดก่อนแล้วค่อยให้มันเริ่มเล่น ไปฮิวเลือดเอง ฮิวเลือดตัวเองเลยฮิวเลือดตัวเองเลยจัดการเลยฮิวเลือด มันถ้ามันไม่ฮิวเลือดหมดก็ถือว่าดีไปอีกแบบ ไม่ฮิวเลือดเหรอ น่าสนใจดี ผมคิดว่ามันจะฮิวเลือดจะหมดนะแต่ไม่ครับมันกะไว้ว่ามันจะไม่ฮิวเลือด ของปลอม2ของจริง3ครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ โอเคงั้นก็ มันฮิวเลือดละ ขอดื่มน้ำหน่อยแล้วกันนะฮะ ไป งั้นเหรอเนี่ย จะไประเบิดได้ไงวะ โอเค ใช้การได้ นั่นไงว่าละไม่เป็นไรผมฮิวเลือดได้ ล็อกทำโอ้ยเชฟ เสียงฮิวเสียงเลือดไปแล้วกันนะ อย่าทำให้ปีศาจต้องรอคอยสิพ่อหนุ่ม เอาการเองจะยิงฝั่งไหนอะ เลิกมา โอ้เองไม่สนใจไอ้ที่ฮิวเลือดสองเลยเนาะ เลือดเต็มละ ดื่มดีกว่า กดเลย ผมจะเลือกไม่สนใจมันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ก็ค่อย หลอกล่อโดยพันแผลครับ เพราะผมยังไม่ได้ใช้งาน โอ้ ของปลอมเยอะ ของจริงน้อย โอเค ของจริงหนึ่งอัน เหลือไว้หนึ่งอันก็ขอบคุณนะ ผมขอใช้บูก่อนเลยแล้วกัน จะได้ดื่มอร่อย เหมือนมาร์ทโคล่าแกล่ะ โกโก้โกโก้ ดูดิครับ มันของโคตรเต็มเลย ของผมโคตรน้อย ไอ้ตำรวจนี่มันจะเหลี่ยมแค่ไหนก็ตาม ผมก็ยังจะใช้ค้อน เนี่ยผมก็ไม่เชื่อใจอยู่ดีอะ เอาให้มันชัวร์ที่สุดอะนะ ผมหลอกล่ออย่างนี้มันจะจัดการปะ มันต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนฮะ โอ้งี้ก็ชิวๆเลย มันยิ่งไม่มีผ้าพันแผลอยู่ด้วยฮะ โอ้มันเหลี่ยมนี่เอง ตืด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 เข้าห้อง ICU ครับ โอ้ผมก็ชะล่าใจนึกว่ามีแค่อันเดียวลืมไปทุกที เก็บไว้ดีเลยนี่อันนี้สำคัญนะครับ ค้อนสำคัญโอ้ สองสองเลยเหรอ โอ้พันแผลผมหมดละ จัดการเลย ยังไงก็เหลือเฟือ ตืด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  เดี๋ยวขอเสียงกดเอง โอ้ยมึงล็อกกูอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์มึงไม่คิดว่าให้กูรอดเลยเหรอ ไอ้ห่ำเล็กเอ้ย เหลือเลือดเท่าๆมันละ เกือบเท่าๆมันนะ ขอเป็นเดทขอเป็นเดท ขอบคุณ ที่ฟังคำของผมแต่อย่ายิงสองรอบ แค่นั้นผมก็สบายใจละ ถ้ามันระเบิดตัวเองนี่ผมหาเลยนะ กดตัวเองแล้วกัน หำละ แกจบด้วยโง่ๆแบบนี้สิ ขอหน่อยแล้วกันไอ้น้อง ไอ้ชิปเป่งเอ้ย เลือดเท่ากันแล้วไอ้หา อ๋อไม่ใช่เท่ากันเหรอ มาไอ้ยิงอะไรก็ยิงมา โอ๊ยต้องรีบลงไปละ โอ้ ไอ้หำเล็กเอ้ย เอ้า แต่ไงมันก็กดให้ตัวเองได้อะ ไอสัตว์เอ้ย กูตาย ไอ้หำเล็ก แม่งโคตรเหลี่ยมเลยว่ะบอกตรงๆ แล้วคิดว่าปีศาจจะทำให้ปีศาจต้องรอสิเป็นไงครับทุกคน โอเค 2-2เหรอ จะยิงไอ้ภาพผมก็พอ โอ้ยิงตัวช่วยผมด้วย แล้วผมก็มีชีวิตเยอะกว่ามันนะตอนเนี้ย ที่รู้คือต้องเสี่ยงครับ เราต้องเสี่ยงอย่างเดียว เราไม่มีคำว่าสามารถจัดการมันได้แล้วตอนนี้ นอกจากให้มันกด ตัวระเบิดตัวเอง เออ จบสักที เฮ้ยจบแล้ว แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ผมเห็นรู้ไหมไอ้ ไม่เชื่อนะ โอเค ผ่านสักทีไอ้ตำรวจบ้านี่ ใช้ medkit ไป4ครั้ง มีชีวิตได้กดชีวิตได้13ระเบิดปลอม12 level confuse 10แล้วก็การดื่มน้ำโค้กไว้3,550เงินทั้งหมด4,635,000เยอะมากเลยนะ คลิปนี้ถือว่านานมากครับสำหรับเกม Plunger Roulette นะฮะ ก็ high score นี้ก็เกม The Back Alley นะฮะด่าน The Back Alley ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับนี้ครับขอลาไปก่อน